จะถอดแบบด้านนอกหรือด้านใน ยังคงจะถอดได้หรอกถ้ามันน่าจะหยุดตกอยู่หรอก มีแต่หมอก มองไปไหนมีแต่หมอก หน้าผาก็ขาวโพลนไปหมด เดือนธันวาเดือนในหลวงนะเดือนนี้ อย่างที่บอกให้ทราบแล้วนั่นแหละ ประสบนิกรชาวไทย แสดงความจงรักภักดี ที่วัดเรานี้วันที่5 ธันวา ก็มีสวดพุทธังคปริตนะถวายพระองค์ท่าน นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรม ถวายทานทำบุญ ถวายพระป่าสร้างพระธาตุจอมผากัน ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาเป็นวันที่เราไม่ควรลืม เป็นคน ต้องรู้จักบุญคุณคน เกิดเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณคนจะเป็นคนได้ยังไง ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคน โดยเฉพาะคนไทย ต้องรู้จักบุญคุณ ฉะนั้นวันที่5 ธันวานี้จะปล่อยเฉยๆนิ่งๆไปไม่ได้ วันเช่นนั้นเป็นวันที่เราต้องกระตือรือร้น เป็นวันสำคัญของชาติ เป็นวันที่ทุกคนควรได้คิดได้อ่าน ได้สำนึกระลึกตัวรู้ตัว เป็นวันที่ทุกคนควรจะตั้งใจทำอะไรดีๆ เป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูนะวันที่5 ธันวา ว่าลูกต้องกตัญญูรู้คุณต่อพ่อ ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์สอนให้บุตรธิดากตัญญูต่อบิดามารดา บ้านเมืองของเราจะมีวันพ่อวันแม่5 ธันวาก็วันพ่อ ที่ทุกคนควรจะได้ทำบุญบางคนพ่อก็ตายไปแล้วอุทิศส่วนกุศลหา อันนี้เป็นของเฉพาะตัว ที่จะทำส่วนรวม เราทั้งหลายก็ประพฤติตัวถวายเป็นพระราชกุศล ถวายตัวเองนั่นแหละ ประพฤติตัวให้ดีปฏิปติบูชานั่นแหละคือ ความกตัญญูรู้ต่อบุญต่อคุณ ของ พระเจ้าอยู่หัวของแผ่นดิน นี่แหละเป็นวันที่สำคัญเช่นนี้ ที่ทุกคนควรระลึกตัวระลึกตน สำรวมตัวสำรวมตน วัดเราก็ มีกิจกรรม ที่จะทำถวายเป็นพระราชกุศลส่วนสวดมนต์ นั่งสมาธิเจริญภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมถวายทาน อันนี้เราก็ทำ อยู่เป็นประจำแต่วันที่5 ธันวาก็เน้นหนัก เพิ่มการสวดโพชฌังคปริตร โพชฌังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคา จตถาปเร สมาทุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพบดักสินา มุนินาสัมมดักขาตาภาวิตาบาหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพปดา โพชฌังคปริตรหรือว่า แปลว่า ปริตรก็คือ บทแสดงบทสวด ที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าอาพาธพระสาวกสวดพระองค์ก็หายป่วย หายจากโรคาพาธ สมัยพุทธกาล มีหลายองค์ที่ท่านอาพาธ ก็ใช้บทสวดนี่แหละ สวดแล้วก็ทำให้หายอาพาธ เราทั้งหลายจึงจะถือบทสวดบทนี้โพชฌังคปริตนี่แหละถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ในวันที่5 ธันวาคม พูดถึงองค์การตรัสรู้ โพชฌังโคสติสังฆาโตสติ สตินี้เป็นเบอร์หนึ่ง แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย สติคือความไม่ประมาทอันเดียวกัน เป็นศูนย์รวมของธรรมทั้งหลาย สติ เป็นเอก ถ้าไม่มีสติแล้วถึงจะมีความเพียรความพยายามไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะไร้สติสติจึงเป็นเหมือนกับรอยเท้าช้าง ใหญ่กว่ารอยเท้าทั้งหลาย รอยเท้าทั้งหมดรวมลงที่รอยเท้าช้าง สติหมายถึงธรรมทั้งหมดรวมลงที่สติ สติสังฆาโต โพชฌังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาธรรมวิตยะ การวิจารณ์วิจัยธรรมการพิจารณาธรรมทั้งหลาย ก็คือพิจารณา ในกายเวทนาจิตและธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สติ ยังไม่พอต้องมีปัฏฐานคือที่ตั้งของสติคือกายเวทนาจิตธรรม นี่แหละธัมมานังวิจโยตถาวิริยังวิริยะ จากนั้นก็เร่งความเพียรความพยายาม วิริยะวีระนะแปลว่ากล้า กล้าที่จะเสียสละ ความโลภความโกรธความหลงวีระนะคือกล้า เป็นแสงแห่งธรรมจาดจ้าเจิดจ้าคือกล้า วิริยัมปิติปัสสัทธิ ปิตินะก็คือความอิ่มอกอิ่มใจ เมื่อเราได้ทำอะไรที่ดีๆซึ่งก็เป็นความเพียร เพื่อแผดเผากิเลสแล้วปีติ ธรรมปีติสุขังเสติอิ่มในธรรมย่อมอยู่เป็นสุข สบายเย็นกายเย็นใจเราปีติ เหมือนเราอยู่วัดเนี่ยเราปีติเราได้มาตั้งโรงทาน ได้อยู่วัดได้ปั๊มพระได้สร้างพระธาตุจอมผาปีนป่ายกันทำเราก็ปีติ เหมือนพระเณรทำเมื่อวานเนี่ยเราไปดูถึงจะเหนื่อยแต่ก็ปีติว่ามันสำเร็จ มองดูแล้วเหมือนจะยากเหมือนจะไม่เสร็จพอตั้งใจมีความเพียรมันก็สำเร็จ ปีติความอิ่มอกอิ่มใจก็เกิดขึ้น นั่นแหละปีติ มันเป็นอาหารเลี้ยงทางด้านจิตใจเป็นอย่างดีปัสสัทธิ ความสงบระงับ ปัสสัทธินะคือสงบระงับกิเลส สิ่งที่เป็น ความวิตกวิจารที่เป็นไปทางกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก ตึกตรองไปทางกามทางพยาบาททางความเบียดเบียนนี่ มันสงบระงับราบคาบปัสสัทธิ นี่ปัสสัทธิคือความสงบระงับความไม่กระวนกระวายทางด้านจิตใจความไม่สายแส นั่นแหละ วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจตุถาปเรสมาธุเปก โพชฌังคานะสมาธุนะคือสมาธิ สมาธุเปกนะขโพชฌังคา สมาธิบวกอุเบกขาก็เป็นมาสมาธิ เป็นสมาธุเปกขะนะอุเบกขานั้น สมาธิความตั้งใจมั่นก็เกิดเมื่อปัสสัทธิมันเกิด ความสงบระงับมันเกิดอารมณ์ทั้งหลายไม่ฟุ้งสมาธิก็เกิด พอสมาธิเกิดอุเบกขา ความปล่อยความวางเสียได้ ซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ก็เกิดความว่างขึ้นมาคืออุเบกขาจิตใจเป็น ผู้มีจิตใจเป็นอุเบกขา ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ไปเกี่ยวเกาะพัวพัน จิตใจไม่ยึดติด ในสิ่งที่เป็นสังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่เกาะเกี่ยวพัวพันในรูปธรรมนามธรรมที่เป็นไปในฝ่ายกิเลสนะ สมาธุเปกขโพชฌังคา นั่นแหละเรียกว่าอุเบกขา นี่แหละคือธรรมเรียกว่า โพชฌังคะหรือโพชฌงค์ธรรมองค์ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ให้พระสาวกสวดให้ฟังให้พระโมคคัลลานะสวดในคราวที่พระองค์อาพาธ รู้สึกว่าโรคาพาธมันระงับไปเลย นี่เราก็เอามาสวดถวายพระเจ้าอยู่หัว โพชฌังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเร สมาธุเปกโพชฌังคาสเตเตสัพพดักสินา มุนินาสัมบดักขาตาภาวิตาพหุลีกตา ทำให้มากนะภาวิตาพหุลีกตา บ่มบำเพ็ญให้มากทำให้มาก ในโพชฌงค์7ประการนี้เป็นโพธิปักขิยธรรม เป็นหนึ่งในองค์ธรรม37ประการ คือโพชฌงค์7นี้เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะใหญ่ นี่แหละเป็นสิ่งที่เป็นหลักธรรมเราก็เอามาสวดกัน นี่แหละวันที่5 ธันวา ทั่วแผ่นดินไทย ก็มีการปฏิบัติธรรมถวายพระเจ้าอยู่หัวมีบทสวดทางรัฐบาลเขาก็มี ทางเราเราก็มีสวดมีภาวนา ทั้งส่วนที่เป็นส่วนรวม ตามนโยบายของรัฐบาลทั้งส่วนที่เป็นส่วนตัวของเราที่จะทำถวายพ่อ ที่จะประพฤติปฏิบัติความดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็ทำกัน เราจะไม่ปล่อยให้วันดีๆวันที่แสดงความกตัญญู ผ่านไปถ้าไปวันอื่นมันก็ผ่านไปแล้วนี่ มาสำนึกเอาทีหลังมันก็ไม่ถูกต้องมันต้องทำ ในปัจจุบันนั้น ของความวันไหนก็ได้ไปวันนู้นวันนี้วันนั้น ถ้าอย่างนั้นมันก็ง่ายไปสิ มันก็ไม่ตรง กับสิ่งที่ทำวันอื่นก็ทำ แต่วันเช่นนั้นเป็นวันต้องระลึก เหมือนกับว่าวันเกิดของพ่อเกิดมาเพื่อช่วยชาติช่วยโลก ช่วยพวกเราดึงพวกเราให้ได้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ เราทั้งหลายก็ไม่ลืมบุญคุณอันนั้นสนองบุญสนองคุณ ด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรม ฉะนั้นวัดของเรามีเทปูน มีข้าวแบกมีตั้งนั่งร้านมีฟังเทศน์ฟังธรรมตั้งโรงทงโรงทาน สวดมนต์ถวาย ทำจิตใจให้สงบ นี่เป็นวิธีที่เราพึงกระทำได้ <coughs> พวกเราไม่มีโอกาส ไป ไหว้ไป แสดงความคารวะสูงสุดใกล้ๆเพราะเราก็ทำอยู่ในที่ควรทำที่บ้านที่เรือนที่วัด ที่ไหนก็ได้ปฏิบัติตัวดีก็เป็นการปฏิบัติบูชานั่นแหละ นี่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรทำนี่จึงบอกข่าวไปให้ถึงลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งหลาย ในวันที่5 ธันวาวันสำคัญ ของชาติไทยของเรา สำคัญมาก สำหรับชาติบ้านเมือง เราทั้งหลายก็จะได้ทำความดี ให้พ่อได้ชื่นอกชื่นใจ ให้พ่อได้มีความปีติยินดี กับความดีที่ลูกหลานได้ทำถวายในความเคารพเทิดทูน นี่แหละเป็นสิ่งที่เป็นสื่ออันหนึ่ง ที่เราทั้งหลายจะต้องทำกันวัดของเราถวายทานทุกวัน เราก็คงเห็นว่าเราถวายเป็นพระราชกุศลแด่ ทั้งสองพระองค์ท่านและก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆวันที่เรามีกล่าวถึงถวาย วันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ถวายเป็นพระราชกุศลในการสร้างพระธาตุจอมผา รู้สึกว่าวัดเราแสดงตัวแสดงตนออกมาเต็มที่เลย ในความจงรักภักดี ในความเป็นผู้ กตัญญูรู้คุณต่อบุพการีคือพระเจ้าอยู่หัว ที่ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ควรจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์ท่านผู้เป็นเจ้าของแผ่นดินสืบทอดกันมารักษากันมา จนมาให้เราทั้งหลายได้ปฏิบัติสะดวกสบาย ไม่มีอะไรกังวลพระพุทธศาสนาวัดวาอาวาส เต็มบ้านเต็มเมืองเจริญรุ่งเรือง ก็อาศัยพระบารมีนี่แหละที่พระองค์เป็นศาสนูปถัมภก ถ้าไม่มีพระองค์เป็นเครื่องป้องกันแล้ว ศาสนาในเมืองไทยจะต้องเรียวแรม จะต้อง หมดสิ้นไปไวกว่านี้นี่ศาสนาในเมืองไทยของเรา พระเณรอยู่ในป่าในเขาในดงในดอยในภูบ้านนอกบ้านนา กลางกรุงกลางเมืองรู้สึกเจริญไปหมดวัดวาอาวาส มีทุกหมู่บ้านทุกตำบล <coughs> ทุกอำเภอทุกจังหวัด ในป่าในเขาในถ้ำเงื้อมผา ล้วนได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในพระมหากรุณาธิคุณพระเมตตาคุณ ของพระองค์แผ่ไป นี่มองดูแค่นี้ก็ทราบ ก็เพราะพระองค์เป็นศาสนูปถัมภก ยกยอพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ จึงทำให้พระสงฆ์สามเณรสะดวก ในการมาการไปการอยู่การอาศัย จะพายบาทแบกกดไปในแผ่นดินนี้สบาย เป็นที่ปฏิบัติธรรมนั่นอาศัย พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั่นเอง จึงสะดวกได้อย่างนี้ ถ้าเป็นยุคสมัยอื่นก็จะไม่เป็นอย่างนี้ยากกว่านี้ อันนี้สะดวกอย่างเราตั้งวัดเนี่ยภูผาสูงของเราอาศัยพระบารมี ของพระองค์ป่าเขารำเนาไพร อะไรอะไรก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนี่พวกเราทั้งหลายต้องสำนึกในข้อนี้ให้จงดี โดยเฉพาะความเป็นไทยของเราซึ่งมีความดี มีความสงบมีความร่มเย็น นี่ท่านพระองค์ท่านก็87 ปีแล้วเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ ผู้เฒ่าเลยแหละชราภาพมากแล้วนะ87 ปี ในหลวงของเรา87 ปีแล้วนี่ เราทั้งหลายก็ยิ่งต้อง พยายามทำดีให้มันเด่นขึ้นมา ให้พ่อของแผ่นดินได้ภาคภูมิใจพวกเราทั้งหลายก็ได้ความดีไปเองนั่นแหละ ผู้ใดกตัญญูรู้คุณ ความดีก็เกิดกับผู้นั้น ความเจริญรุ่งเรืองก็เกิดกับผู้นั้น จิตใจที่ดีก็เกิดกับผู้นั้น ผู้นั้นก็ได้บุญได้วาสนาได้บารมี เพราะอยู่ในหลักธรรมอยู่แล้ว ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ลูกควรกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เอง พระสงฆ์นิกรควรกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ นี่ก็มีตรัสไว้ในหลักธรรมเช่นเดียวกัน ศิษย์ควรกตัญญูต่อครูบาอาจารย์นั้นท่านก็ ตรัสไว้เช่นเดียวกัน แม้แต่ สัตว์สาราสิ่งที่มันมีบุญมีคุณกับเรา เราก็ยังต้องกตัญญูต่อมัน ต้องสำนึกในบุญคุณ หรือเราอยู่ที่ไหน แผ่นดินใดให้ความร่มเย็นให้ที่ซุกหัวนอนกับเรา เราก็กตัญญูรู้คุณ ความกตัญญูรู้คุณนี่แหละเป็นคุณธรรมจรรโลงโลก ทำโลก ให้ร่มเย็นเป็นสุข ทำให้หมู่คนที่อยู่ด้วยกันมีความเคารพนบนอบ ไม่แสงหน้าแสงหลัง นี่เป็นความดีนะ นั่นแหละ ฉะนั้นในเดือนธันวาคมนี้ เป็นเดือน เกิดของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ เป็นวัน 5 ธันวามหาราช ที่เราทั้งหลายจะได้ถวายพระพรชัยมงคล ให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะ ถึงบ้านเรานี่ก็ ระยะนี้ก็จะเปิด บทความดีเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัว สารคดีบ้าง นะทั้งเป็นสารคดี ทั้งเป็น แถบเสียง ทั้งเป็นการพูดโอวาท พระบรมราโชวาท ของพระองค์ท่าน ผลงานของพระองค์ท่านมากมายหลายประการ ก็จะสรรหามาเปิดทางสถานี เพื่อให้ทุกคนทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ได้ รู้สึกสำนึกและได้เห็นว่าสิ่งที่พระองค์ทำมาเป็นความดีมากมายพรรณนาไม่จบไม่สิ้นนะ นี่แหละเป็นความดี